นี้ครับก็ สภาพทีมของโปลิศเทโรนะครับก็มาเต็มที่นะครับวันนี้เราก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับน้องๆก็ช่วยกันเต็มที่นะครับแต่ด้วย จังหวะสุดท้ายนะครับนะที่เราไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้นะครับก็ทำให้เห็นว่าวันนี้เราแตกต่างจากบุรีรัมย์ครับซึ่งบุรีรัมย์วันนี้ จบสกอร์ได้ดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็ ทำผลงานได้ดีทั้งสองทีมครับ ถ้ามองว่า4นัดเนี่ยเราได้แต้มเดียวเนี่ยก็ ถือถามว่าเป็นวิกฤตไหมก็ไม่นะครับเพราะว่าเราก็เจอทีมเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพนะครับเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้นนะครับทั้ง เชียงรายนะครับ ชลบุรีนะครับ บุรีรัมย์นะครับแล้วรวมถึงท่าเรือซึ่งยังไม่จบนะครับและนัดต่อไปนะครับก็จะเจอ BG นะครับซึ่งถ้ามองแล้วนะครับถ้าเกิดเราผ่านนะครับในช่วงนี้นะครับแล้ว ตารางแข่งขันเนี่ยนะครับเราเจอทีมที่คุณภาพเนี่ยทัดเทียมกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผลงานทำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเราเป็นรองบุรีรัมย์มากไหมก็ผมก็คิดว่าในความเห็นส่วนตัวนะครับวันนี้เราเล่นดีครับ การฝึกซ้อมของโค้ชอ้นนะครับที่โค้ชอ้นรังสรรค์นะครับวันนี้นะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเรามีแนวทางการเล่นเนี่ยเป็นรูปแบบที่ชัดเจนนะครับเป็นการต่อบอลนะครับรวมถึงการเข้าทำเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ถ้ามองถึงสถิติการจบสกอร์เนี่ยวันนี้เราทำได้มากนะครับ ติดอย่างเดียวคือเราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูเท่านั้นครับ